โปโปมากินนมเร็ว โปโปกินนมเหรอ กินนมต้องทำไงก่อน ขอมือค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ โอเค โปโปกินไปกี่ชิ้นแล้ววันนี้ ฮะ โปโปกินไปกี่ชิ้นแล้วครับ ทำไงคะ ทำไง รอก่อน รอก่อน รอได้ไหม รอได้ไหม อยากกินขนมต้องทำยังไงลูก อยากกินขนมต้องทำยังไง ต้องทำยังไงก่อน ใช่ ต้องนั่งรอ นั่งรอแบบนี้ จะกินยัง จะกินยัง รอก่อนนะ รอ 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 วันนี้เรามาดูนะคะ ว่าปูจะรอได้แค่ไหน รอก่อน รอ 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 อุ๊ย ทำหน้าทำตา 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 ทำหน้า รอก่อน รอก่อน อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน รอก่อน รอก่อนนะคะ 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 กินได้ลูก กินได้ เออ เก่งมาก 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 เอาอีกไหม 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 เอาอีกเหรอ เอาอีกต้องทำยังไง เอาอีกต้องทำยังไง อยากกินขนมต้องทำไงคะ กินขนมต้องทำไงคะ ต้องทำยังไงก่อน อันเน่ อันเน่ต้องนั่งรอแบบนี้ ใช่ ต้องนั่งรอ นั่งรอแบบนี้นะ รอก่อน เรียบร้อย เรียบร้อย ใช่ ใช่ เรียบร้อยน่ารัก เรียบร้อยน่ารัก เรียบร้อยน่ารักนะ กินขนมนะคะ กินขนมนะคะ ขอมือค่ะ ขอมือ ขอมือทำไงลูก อีกข้างหนึ่งลูก อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง เออ กิน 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 พอยัง อิ่มยัง อิ่มยัง สองชิ้นละ เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ กินขนมอีกนะครับ อยากกินขนมอีกครับ อยากกินขนมอีกครับ ทำยังไงนะครับ อยากกินขนมต้องทำยังไงนะครับ อยากกินขนมต้องนั่งรอใช่ไหมครับ นั่งรอใช่ไหมครับ เออ นั่งรอแล้วทำไงอีก นั่งรอแล้วทำไงอีก ฮะ หมุนได้ไหม หมุน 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 หมุนเร็ว หมุนเร็ว มา มา หมุนเร็ว หมุน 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 นั่ง โอเค โอเค เก่งมากครับ เก่งมากครับ ดูทำหน้าทำตา อู้ อู้ รอนะ รอ รอนะ รอ รอนะ รอ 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 ยังไม่ให้กินเลย รอก่อน รอก่อน เก่งมากค่ะ กินค่ะ กินค่ะ รอ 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 ติ๊ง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 รอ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 อ่ะกินค่ะ กินค่ะ โอ้เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ พอแล้วลูก หิวไหม กินข้าวไหม กินข้าวไหม กินเหรอ หิวข้าวเหรอ โอ้หิวข้าวจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยอืมอืมอ่ะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กิน อยากกินข้าวต้องทำยังไง กินข้าวทำไงอ๋อกินข้าวทำแบบนี้เหรอครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ไปตักข้าวให้นะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปตักข้าวให้โปโปก่อน